สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ เดี๋ยวสุมาลีจะมาชวนปลูกนะคะ ดอกมณฑาทิพย์หรือดอกไข่นะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าดอกเขาใหญ่ขนาดไหน
ว่าดอกเนี่ย
เดี๋ยวจะเทียบให้ดูเลยนะคะ
เท่ากับไข่เลยนะคะเนี่ยเบอร์2นะคะเนี่ย ดอกเขาเท่าไข่เลยนะคะโอ้ยหอมมากเลยค่ะ
อะไรจะสุขเท่ากับเสียงกังสดาลนะคะ แล้วก็ลมพัด แล้วก็มีดอกไม้หอมๆมาเตะจมูกนะคะ สุมาลีขอแค่เนี้ยค่ะ ขอให้มีลมพัดเย็นๆ ดอกไม้หอมๆ เสียงใบไม้ไหว เสียงกังสดาล แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ ชีวิตก็สุขใจแล้วนะคะ
หรือเปล่าเนี่ย เสียดาย กีบหุ้มดอกโดนแดดเผาไหม้แดดบ่ายนี้จะร้อนมากเลยค่ะนะคะตอนนี้9 โมงแล้วก็ยังหอมอยู่เลยนะคะเนี่ย เหตุที่ปลูกเพราะอะไรคะเพราะว่ามีอยู่วันหนึ่งผ่านไป บ้านเพื่อนแล้วก็เดินผ่านเอ๊ะทำไมหอมจัง ก็ตามกลิ่นของ ความหอมไปก็ไปพบว่าอ๋อดอกนี้เองที่หอม เขาเพื่อนเขาเรียกดอกไข่เราก็เอ๊ะดอกไข่ทำไมชื่อไม่เพราะเลยก็เสิร์ชหาใน Google เขาก็เรียกว่าดอกมณฑาทิพย์นะคะไม้มงคลนะคะเนี่ยหอมชื่นใจเลยนะคะเนี่ย หอมโอ้โหนี่ถ้าบันทึกกลิ่นหอมใส่ไปให้เพื่อนดมได้เนี่ย ก็จะบันทึกส่งไปให้เพื่อนดมด้วยนะคะ บันทึกความหอมไว้เลยนะคะหอมเย็นชื่นใจเลยค่ะเนี่ย โอ้สวยจริงๆชีวิตนี้
ดอกมณฑาทิพย์นี้นะคะ เป็นไม้มงคลนะคะ
มีแค่นี้ก็สบายตาสบายใจ
ปลูกไว้เสริมบารมีโชคลาภนะคะ เมตตามหานิยมนะคะ ดอกมณฑาทิพย์เนี่ยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาปลูกเนี่ยเขาบอกให้คนเกิดวันพฤหัสปลูกนี่จะดีมากเลย แล้วปลูกทางไหนคะ ปลูกทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะคะ ตะวันตกเฉียงเหนือ สุมาลีถ้าเกิดอยากจะ ทราบความหมายทราบคุณสมบัติของต้นไม้ก็จะเสิร์ชหาในอินเทอร์เน็ตใน Google เนี่ยนะคะ เป็นคนที่มีอาจารย์ดีชื่ออาจารย์กูนะคะเนี่ย จะ search หามาตั้งแต่จำความได้ว่าพอมีอินเทอร์เน็ตเข้ามาในบ้านก็จะหาความรู้จากอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็มุ่งมั่นอยากจะทำ YouTube มาตั้งแต่ปี 49 แล้วแต่ไม่มีความสามารถก็เพิ่งมาทำได้ปี 63 เอ้าก็ยังไม่คิดว่าแก่เกินแกงนะคะ ก็จะมุ่งมั่นนำเสนอความรู้ความสุขให้เพื่อนๆนะคะ ตามความรู้ความสามารถที่ตัวเองมี วันนี้ก็ชวนปลูกดอกไข่นะคะ หรือดอกมณฑาทิพย์นะคะ ไม้เมตตามหานิยมเสริมเสน่ห์โชคลาภนะคะเนี่ยทำให้ผู้พบเห็นเนี่ยเอ็นดูรักใคร่นะคะ เสริมบารมีได้เลยนะคะเป็นไม้มงคล
นี่นะคะต้นของเขานะคะเนี่ย
ตาม
ต้นของเขาเนี่ยค่ะ
โบราณท่านว่านะคะ เป็นไม้โบราณนะ
ต้นเนี้ยปลูกในกระถางเขาจะ
นับวันจะหายากนะคะ
นี่นะคะ นี่คือต้นของเขานะคะปลูกในกระถางเขาจะสูงตรงขึ้นไปเลยค่ะ
ชวนกันหามาปลูกนะคะ สุมาลีก็ได้ดอก2 ดอกแล้วตั้งแต่ปลูกมา
ไม่วอแวกับใครเลยนะคะ
ปีกว่าแล้วเนี่ยให้ก็ให้2 ดอกแล้ว
ตรงขึ้นไปเลยค่ะตรงขึ้นไปเลยเขาจะไปหาแดดของเขาเองนะ
อ๋อไม่ใช่ปีกว่า ปลูกมาเกือบปีค่ะ ให้ 2ดอกแล้วนะคะเนี่ย
ไม้มงคลนะคะเมตตามหานิยมเป็นเสน่ห์นะคะ
มีดอก อันนี้ดอกพี่นะแต่ว่าทำไมบานที่หลัง
มงคลนี้กลับบ้านให้กับ
ดอกน้องอะอยู่โคนต้น แต่ว่าบานก่อน สงสัยว่าเขาคงจะได้รับสารอาหารจากโคนต้นขึ้นมาเขาก็เลยบานก่อน ชวนปลูกนะคะ หนาวๆ ลมเย็นๆ แล้วก็กังสดาล โดนลมต้องลม เสียงเพราะรวมกับเสียงนก รวมกับกลิ่นหอม แค่นี้ก็เป็นยาทิพย์แล้วค่ะ ยาทิพย์ น้ำทิพย์ ยาทิพย์ชโลมใจนะคะ ชวนปลูกเลยค่ะ นะคะ สุมาลีก็จะหาคลิปดีๆมีประโยชน์มาชวนเพื่อน นะคะ ทำประโยชน์ให้กับชีวิตตัวเอง หาความสุขให้กับชีวิตตัวเองนะคะ ก็สรรหาคลิปที่ตัวเองดูแล้วมีความสุขก็อยากจะนำเสนอนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะทำให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะ ขออวยพรให้คุณผู้ชมทุกท่าน
อะไรจะสุขเท่ากับเสียงกังสดาลนะคะแล้วก็ลมพัด
มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ
แล้วก็มีดอกไม้หอมๆมาเตะจมูกนะคะ
ไม่เจ็บไม่จนนะคะห่างไกลโควิดกันด้วยนะคะเนี่ย
สุมาลีขอแค่นี้ค่ะ
สวัสดีนะคะ
ขอให้มีลมพัดเย็นๆ ดอกไม้หอมๆ เสียงใบไม้ไหว เสียงกังสดาล แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ ชีวิตก็สุขใจแล้วนะคะ